ก็จากการที่ได้เข้าร่วม เรียนรู้ พี แอล ซี ของครูกานดาวดี จากการสังเกต ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน เอ่อ ครั้งแรกเลยเด็กเขา เขาก็ เขาก็มานั่งตามกลุ่ม ทุกทีเขาก็จะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ครั้งนี้พอจับฉลาก ก็รู้สึกว่าเขาตื่นเต้นกัน บางคนก็กรี๊ดว่าได้อยู่กลุ่มเดียวกัน แล้วก็ ก็ทำให้ เขา เออ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเนาะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เด็กก็จะ ได้ทำ ร่วมงานกับหลายๆคน ไม่ใช่เฉพาะคนที่ตัวเองนั่งด้วยครั้งแรกก็ดีอะค่ะ คราวนี้ เอ่อ กิจกรรมกลุ่มเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือเรื่องของมี ตัวแทนออกมาศึกษาก่อน ใช่ไหมคะ ตัวแทนมาศึกษา แล้วก็เข้ากลุ่มย่อย แล้วก็มีกิจกรรมกลุ่ม แล้วก็นำเสนอ
ค่ะ
คุณครูก็ ก็จะเพิ่มเติมเรื่องเวลา
ค่ะ
เพราะการทำงานกลุ่มบางทีเราต้อง ต้อง
ควบคุมเวลา
คอยควบคุมเวลา
ค่ะ
เพราะว่าเด็กเขาต้องไปเรียนวิชาอื่นต่ออีกเนาะ
ค่ะ
การทำงานกลุ่มก็จะทำ ทำให้เกินเวลาได้
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ ก็ ก็ดีเนาะ เด็กก็ให้ความสนใจ เพราะรูป ยุคกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ย ซึ่งเขาก็ แต่เขาก็มองออกว่าเป็นรูปพวกขุนนาง
ค่ะ
รูปประชาชนอะไรพวกนี้
ค่ะ
ค่ะ